สองสามเอาอีกนะไม่เอาแล้วนะ ตายตาย แล้วจะเลย เฮ้ย เฮ้ยตายตาย
เฮ้ย
ตายตาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งผม
ฮะ
ฝากฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งผม
ตี
ขอครับแล้วต้อมแล้วต้อม ค่อยเลี้ยงนะ
อ๋อเดี๋ยวเก็บก่อน ไม่ใช่
มายังมายัง โอ้ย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  นี่มันนี่ใสขออนุญาตเปิดก่อนนะไอเซียนบอดไปสองวันน่ะ
อุ้ยมีข้างล่างมีตัวอะไรวะ โอ้โห
อะไรตัวข้างล่างไอ้นั่นมั้ง
ปลาอะไรแข่งไก่เหรอ ไอ้เหี้ยแข่งไก่
แข้งไก่ยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกเอาให้นะ
สี่โล อ้าวแข่งไก่ก็ ใสสวยอยู่
นี่ เช้านี้ไต่เขาจะเอาอินทรีสิบห้าโลขึ้นมา
อุ้ย
โห
โตขวาโตขวา
โอ้ย้อน
อือหื
โอ้เมียอีกแล้ว
อ
ตายตาย หมดแรงเลยกู ปล่อยให้เลยเส้นใหญ่ไปมานักสี่วาครับแล้วมัดเลย
ปลามาแล้ว
โอ้ยซาร่า ซาว่าเป็นซีมันไม่ค่อยจะกินในเหยื่อพวกนี้หรอก
บอกแล้วให้กินข้าวกินข้าวปลามา มาแล้วซาร่า
กันกินผัดกันกิน เดี๋ยวผมลงพิกุลละมันชอบกินพิกุล นี่ขนาดหางเหลืองมันยังกินอ่ะหางเหลืองอ่ะจริงๆแล้วปกติแล้วอินทรีมันชอบ
ตัวใหญ่ โอ้ไปแล้วนู่น มาแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนที่นี่
โอ้โคตรใหญ่อะ โอ้
มันกินยังไงวะเนี่ย
สุดยอด
กินยังไง
เอ็ม วี พี
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เอาละค่ะ
แกตัวก็ต้องเอาอะทำไม่ได้
อุ้ยมันพันผมเปล่าอ่ะ
เกี่ยวค่ะตัวเอง
มามาไกลแล้วลูกค้าคนเนี้ย
ไหนครับ
ที่โทรมาหาไต่อะ
แหลมฉบังครับ
อ๋อ
ชลบุรี
โอ้มาถึงนี่เลยนะโอ้ในใน ยูทูบ มีคนขอเบอร์เต็มเลย
จิ้มให้ไว้ไปเลยเบอร์
แล้วผมให้ให้
พอแล้วพอแล้วจิ้มจองก่อนอยู่แล้ว
ผมให้หมดเลยทั้ง TikTok ทั้ง ทั้งใน YouTube
เขาเล่นอินซีผมเล่นสละ ไม่ต้องไป
ดูถามทางง้างป่ะ ก็ไม่ง้างง้างไหม
แหมมัน มันกระโดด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 หลุด
กระโดดสะบัด
โอ้โห เฮ้ยไม่ไม่กิน อยู่ไม่กินแล้ว
โครเมียมโครเมียม
มีสามมีตรงนี้
จ้ะ ได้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 
โอ้ยพันพันพัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เล่นเลยจ้า
แล้วบ่ายกองนะ
บอกว่าบันเทิงยามเย็นก็ได้วะเดี๋ยวว่าน้ำเดินเนี่ยถึงจะกัดน้ำไม่เดินก็ไม่กัด
อืม
ก็เรือปูเนี่ยวันนั้นไปอ่ะไปถึงซัดกันตุ้มตามตุ้มตามเลยพอน้ำตายเงียบกริบ เลยนะบอจอดรอเลยทิ้งหมอนอนเล่นมั่งเล่นโทรศัพท์กันมั่งพอบ่ายสองปุ๊บน้ำเดินปุ๊บตากัดอีก
มา มากันเพียบเลยดู
โห
แต่ละเม็ดก็มา
ไอ้นี่ไอ้หูช้างเนี่ยถ้าโดนไปเล่นมันเลยนะหูช้างน่ะ
พี่เอาหน่อยปะ
อย่าทำเลย
พี่ลองลองโยนให้มันนิ่งอ่ะ
สวยดีนะ
โอเคดี
มันสวยดีแต่มันก็อร่อยดีนะ
โอ้
สองฝากับสาม
โอ้ เหนื่อย แอมโอเค อือหือ อย่างเท่
ยอมล็อก
อยู่แล้วทีเนี้ยไม่รอดแล้ว <laughs> แหมนะจิ้มนี่ ไหนกินตรงไหนนะจิ้มถามกินตรงไหน กินนอกกองเลยหน่อยเนี่ย
เอ้ยเอาเอาไปย้ายอะไรกิน
เหยียบเดียวก็วันนั้นเลย
เอาย้ายกินหน่อยนึง
นี่จอดไม่เข้า แต่ว่าเราตีถึง
เว้ย เอาเอาเอา คืนนี้กลับไปหัวแตกแน่ นะไม่นะ
นะพูดอย่างนี้
ไปหัวไม่ดีเลยนะ
อันน่า
อยู่เว้ย
ฝังอยู่แล้ว ตอนที่แรกเราย้ำนาทีสองที่ทีแรกกัน ย้ำให้เบ็ดมันเข้า
หนูต้องไม่ต้องปิดเบรกแล้วมั้ง
ไม่ต้องแล้วนะเนี่ยมันลังสวยแล้ว ให้มันออกได้ เมื่อกี้ตอนที่แรกเกียร์ทีมันช่วยที่แรกเรากลัวมันจะดิ่งไปหาปะการังไงพอมันออกไปแล้วเดี๋ยว ปะการังกองนี้มันสูงมันวิ่งอ่ะไม่โดนปะการังหรอกตัวปลาแต่สายเราอ่ะพอไปโดนปุ๊บก็ขาด แต่ปลาลอยงี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว
อุ้ยทำมาแล้ว หลายทั้งนั้นเราเนี่ย
ยกหัวมันขึ้น เออ เป่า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 เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้หน้าน้ำนั่น มันหมดแล้วเห็นไหม เพราะเราให้มันออกได้ อืม